หญิง มาลิลีและ Home Tour วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่โครงการบางกอก บูเลอวาร์ด ศรีนครินทร์บางนาค่ะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นสไตล์ Luxury Nordic ฟังก์ชันครบส่วนกลางจัดเต็มจาก SC Asset นะคะ ที่ตั้งของตัวโครงการเนี่ยจะอยู่บนถนนหนามแดงบางพลีค่ะ ซึ่งเป็นถนนที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อถนนหลักได้ สอง สายค่ะ นั่นก็คือถนนศรีนครินทร์และถนนกิ่งแก้วค่ะ ตัวโครงการเองอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีด่านนะคะ ซึ่งจะเปิดให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ห่างจากตัวโครงการไปแค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โครงการนี้นะคะพัฒนาบนแปลงที่ดินประมาณ ห้าสิบห้า ไร่ค่ะ มีบ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ยูนิตนะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร ไปจนถึง สามร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น เก้าถึงสิบหก ล้านบาทค่ะ และด้านหลังของหญิงค่ะ เป็นพื้นที่คลับเฮาส์ในโครงการค่ะ ออกแบบในสไตล์ Luxury Nordic ค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะหรูหราสง่างามและก็น่าใช้งานค่ะ ลักษณะก็จะเป็นอาคารคลับเฮาส์สองอาคารค่ะ ที่จะเชื่อมพื้นที่ตรงกลางด้วยสระว่ายน้ำค่ะ ส่วนด้านบนตรงนั้นจะเป็นฟิตเนส เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ล็อบบี้ในโครงการค่ะ จะอยู่บริเวณคลับเฮาส์นะคะ ซึ่งเป็นล็อบบี้แบบ double volume เพดานสูงโปร่งค่ะ บวกกับกระจกรอบด้าน take view สระว่ายน้ำได้ด้วย มุมนี้นะคะ คุณสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนค่ะ หรือว่าเวลาเพื่อนมาก็นัดเจอกันที่จุดนี้ได้เลยค่ะ พื้นที่สระว่ายน้ำค่ะ จะเชื่อมกันระหว่างคลับเฮาส์สองอาคารนี้นะคะ ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ความยาวของเขาคือ ยี่สิบ เมตร และกว้าง แปด เมตรค่ะ รวมถึงมีพื้นที่นั่งเล่นรอบๆสระค่ะ ให้คุณได้นั่งเล่นพักผ่อนสบายๆ ได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาขึ้นไปดูห้องฟิตเนสค่ะ Fitness room ค่ะ มีเครื่องออกกำลังกายให้ครบเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบ Social Distancing ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังออกกำลังกายไปด้วยและ take view สระว่ายน้ำและพื้นที่สีเขียวในโครงการด้วยค่ะ ดูส่วนกลางกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบ้านตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นพื้นที่สวนส่วนกลางในโครงการอีกจุดหนึ่งค่ะ ถึงแล้วค่ะบ้านตัวอย่าง ที่นี่นะคะจะมีแบบบ้านให้คุณเลือกทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันค่ะ เริ่มที่แบบ New Host ค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบจุดศูนย์ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ แบบ New Warren ค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสองจุดสาม ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ แบบ New Winterren ค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ และแบบสุดท้ายค่ะ หลังใหญ่ที่สุดในโครงการค่ะ ชื่อแบบ New Sommeren นะคะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบสามจุดเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และ สาม ที่จอดรถค่ะ บ้านที่โครงการนี้นะคะ จะออกแบบให้มีกลิ่นอาย Luxury Nordic ค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์ยุโรป และบริบทความเป็นไทยค่ะ ผ่านโครงสร้างบ้านนะคะ ที่รูปหลังคาเนี่ยจะเป็นทรงจั่วค่ะ พร้อมกับการเลือกใช้วัสดุและคุม mood and tone สีเทาและสีครีมค่ะ ให้คุณได้สัมผัสถึงความอบอุ่นเหมาะกับการพักอาศัยค่ะตามมาดูบ้านตัวอย่างหลังนี้ค่ะ ชื่อแบบบ้าน New Sommeren พื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้จะมี terrace นะคะ แล้วก็จะมี ramp ใช้งานกับรถเข็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นเด็กหรือว่ารถเข็นผู้สูงอายุก็ใช้ได้สะดวกค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ ซึ่งสามารถจอดได้ สาม คัน และเป็นพื้นที่จอดรถในร่มค่ะ พื้นจะเป็นคอนกรีตสแตมป์ค่ะ สวยแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ประตูทางเข้าบ้านจะมี สอง จุดด้วยกันนะคะ ก็คือเชื่อมกับพื้นที่จอดรถตรงนี้ และประตูทางเข้าหลักค่ะ บริเวณนี้จะมีห้องสำหรับเก็บของให้ด้วยค่ะ บรรยากาศด้านในบ้านตัวอย่างค่ะ หลังนี้โครงการตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยจะเป็นบ้านเปล่าไม่ได้รวมการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ซึ่งคุณจะได้โครงสร้างบ้านทั้งหลังนะคะ ผนังจะเป็นอิฐมวลเบาค่ะ คุณสมบัติหรือว่าข้อดีของเขาก็คือสามารถเจาะตอกเติมหรือว่าปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้สะดวกค่ะ รวมถึงระบายความร้อนได้ดีนะคะ ส่วนผนังด้านในนะคะ โครงการเขาจะติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลัง ซึ่งเป็นลายมาตรฐานค่ะ ฝ้าเพดานชั้นหนึ่งสูงอยู่ที่ สองจุดเก้า เมตร ส่วนชั้นสองสูง สองจุดแปด เมตรค่ะ และมีความสูงพิเศษบริเวณ Master Bedroom นะคะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูค่ะ ส่วนพื้นสำหรับชั้นหนึ่งจะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ ขนาด หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนชั้นสองพื้นจะเป็น Engineering Wood นะคะสำหรับบ้านแบบนี้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าค่ะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็น living area ขนาดใหญ่ค่ะ ประตูหน้าต่างเป็นกระจกบานใหญ่ แล้วก็มีกระจกเข้ามุมด้วยนะคะ เปิดรับมุมมองได้กว้างมากขึ้นค่ะ ต่อเนื่องเข้ามาด้านในตรงนี้นะคะ จะเป็น Double Living หรือว่าเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งค่ะ เชื่อมกับพื้นที่ด้านหลังค่ะ และตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่ห้านะคะ เตรียมไว้รองรับสำหรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุค่ะ พื้นจะเป็นกระเบื้องลายไม้ค่ะ และที่สำคัญคือจะไม่มีสเต็ปนะคะ สามารถใช้งานกับรถเข็นได้สะดวกค่ะ พร้อมกับมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยก็วางเตียงได้ สามจุดห้า ฟุตค่ะ วางตู้เสื้อผ้าได้ ที่สำคัญคือเชื่อมต่อกับพื้นที่สวนด้านหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นห้องนอนที่สี่นะคะ ซึ่งถ้าบ้านมาตรฐานเนี่ยจะกั้นห้องไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แต่บ้านหลังนี้ตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้พื้นที่ใช้สอยที่มันเปิดโล่งเชื่อมต่อถึงกันได้ ก็สามารถทุบห้องนอนที่สี่ได้ และมุมนี้ก็ทำเป็นมุมรับประทานอาหารค่ะ วางชุดโต๊ะขนาดใหญ่ได้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านอีกจุดหนึ่งนะคะ ประตูบานไม้มีช่องแสงกระจกขนาดใหญ่ รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้อีกนะคะทำให้บ้านดูโปร่งเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้ประตู digital door lock แบบนี้ด้วยค่ะ เวลาซื้อข้าวซื้อของมานะคะ สามารถเปิดแล้วก็ขนเข้าประตูนี้ได้เลยค่ะ ห้องน้ำที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ กว้างขวางสามารถอาบน้ำได้ สุขภัณฑ์จะให้แบรนด์แคชค่ะ มีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วยค่ะ ครัวไทยแยกส่วนนะคะ จะมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นไว้เป็นสัดเป็นส่วนดีมากเลยค่ะ คุณสามารถทำอาหารหรือว่าจะ built-in ชุดครัวแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เชื่อมต่อทางด้านหลังบ้านค่ะ ไปโซนซักล้างนะคะ ก็จะมีห้องแม่บ้านที่จะมีห้องน้ำส่วนตัวไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อนะคะ ก่อนอื่นนี่เลย มีฟังก์ชันอีกหนึ่งจุดค่ะ เป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้สะดวกค่ะ ชั้นสองค่ะ พอเดินบันไดขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Family Area ค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่งของจุดพักผ่อนของบ้านหลังนี้ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะจะมีให้ในแบบบ้านทุกหลังค่ะ คุณสามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ หรือใครจะทำเป็นมุมนั่งทำงาน work from home ก็ได้ ฝั่งทางด้านนี้จะมีหน้าต่างบานสไลด์ให้ค่ะ Master Bedroom ค่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าจะมีความสูงพิเศษนะคะ ของห้องนี้ก็คือบริเวณจั่วของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชม
จะมีความสูงพิเศษอยู่ที่ สี่จุดแปด เมตรค่ะ
จะได้ความโปร่งสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยด้านในนะคะ กว้างขวางวางเตียงได้ King Size หรือจะใหญ่กว่านั้นก็ได้ โซนนี้ก็จะเป็น walk-in closet ใน master bedroom นะคะ คุณทำเป็นห้องแต่งตัวใหญ่ๆ แบบนี้ได้เลย built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ทำเป็นมุมแต่งตัวแต่งหน้า ซึ่งมุมนี้สามารถรับแสงธรรมชาติได้จากหน้าต่างด้านหน้าบ้านด้วยค่ะ ห้องน้ำใน Master Bedroom นะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ แยกโซนอาบน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับมีที่นั่งในโซน shower ให้ค่ะ rain shower อันนี้ก็ได้ด้วย ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะคะจะเป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ ให้แบรนด์แคชเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือให้แบบนี้ค่ะ ส่วนโซนนี้ค่ะจะเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนอนที่สองตำแหน่งจะอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ ด้านในเนี่ยคุณก็สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ ห้า ฟุตหรือ หก ฟุตก็ได้ ผนังด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่พร้อมกับช่องแสงกระจกค่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ walk-in closet มุมแต่งตัวที่จะเชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องนอนที่ สาม ค่ะ ตำแหน่งจะอยู่ทางด้านหลังบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน วางเตียง ห้า ฟุตหรือ หก ฟุตได้สบายๆค่ะ มีหน้าต่างให้รอบห้องเลย วาง built-in ตู้เสื้อผ้าได้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ มาพูดเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการกันบ้างดีกว่าค่ะ ประตูทางเข้าโครงการนะคะ ก็จะเป็นแบบ double gate ค่ะ เป็นประตู สอง ชั้นค่ะ เพื่อที่จะแบ่งโซนผู้ที่มาติดต่อโครงการแล้วก็โซนพักอาศัยค่ะ โครงการเองมีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี นะคะ บริเวณ main gate แล้วก็กระจายทั่วทั้งโครงการนะคะ บริเวณจุดสำคัญต่างๆค่ะ รวมทั้งมีรปภ.คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ บ้านทุกหลังค่ะ จะมี digital door lock ให้ แล้วก็มีระบบสัญญาณการขโมยแบบ magnetic และ shock sensor ให้เช่นเดียวกันค่ะ ให้คุณได้อยู่อาศัยแบบปลอดภัยหายห่วงกันไปได้เลยค่ะ เรามาย้ำเรื่องทำเลที่ตั้งของโครงการกันอีกนิดหนึ่งนะคะ ตัวโครงการเนี่ยจะตั้งอยู่บนถนนหนามแดงบางพลีค่ะ ซึ่งเป็นถนนที่สามารถเชื่อมต่อถนนศรีนครินทร์และถนนกิ่งแก้วได้ค่ะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ สถานีศรีด่านเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ กำลังจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองได้สะดวกสบายอีกเส้นทางหนึ่งนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะคะ ทำเลโซนศรีนครินทร์บางนาค่ะ บ้านหลังใหญ่ตอบโจทย์ครอบครัวขยายและครอบครัวใหญ่ค่ะ มีบ้านให้คุณเลือก สี่ รูปแบบนะคะ ตั้งแต่ สาม ไปจนถึง ห้า ห้องนอนค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น สองร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร ไปจนถึง สามร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ราคาเริ่มต้น เก้าถึงสิบหก ล้านบาทค่ะ และที่นี่นะคะมีค่าส่วนกลางอยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ และมีส่วนกลางที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตครบทุกรูปแบบนะคะ นอกจากคลับเฮาส์แล้วก็ยังมีพื้นที่สีเขียวภายในโครงการอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจโครงการค่ะ สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างมาดูบรรยากาศสวยๆได้ที่นี่เลยค่ะ บางกอก บูเลอวาร์ด ศรีนครินทร์บางนา สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้ามาดูกันว่าเราจะพาคุณไปทัวร์ที่โครงการไหนค่ะ